ตอนนี้นะครับน้องไบร์ทมีโปรออกรถนะครับเพียงแค่ 19,999 บาทเท่านั้นนะครับสวัสดีครับน้องไบร์ทนะครับ Product Genius นิสสัน Ch.Erawan นะครับวันนี้นะครับน้องไบร์ทอยู่กับน้อง NissanKicks e-Power นะครับเดี๋ยวน้องไบร์ทจะพาไปชมรอบคันกันเลยครับว่าคันนี้เป็นไงกันบ้างครับไปชมกันเลย
น้อง NissanKicks ของเรานะครับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ 100% เลยนะครับตัวเครื่องมีหน้าที่คอยปั่นไฟให้อย่างเดียวนะครับรุ่นนี้ตัวเครื่องไม่มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนนะครับ ไปบอกเลยว่ารถสวยงามพร้อมเทคโนโลยีใหม่แน่นอนครับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ ชอบกันไหมครับไปครับเดี๋ยวน้องไบร์ทจะพาไปดูภายในกันนะครับว่าภายในคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ NissanKicks ของเรานะครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับไปครับไปดูข้างในกันเลยนะครับ ด้านในของรุ่นนี้นะครับก็จะหุ้มไปด้วยหนังนะครับแบบ soft touch นะครับมีไฟ ambient light นะครับตรงที่ส่งเท้าอะครับเลือกได้ถึง7สีเลยนะครับเนี่ย เบาะของเรานะครับเป็นเบาะที่สะท้อนกันความร้อนนะครับกระจกมองหลังเมื่อกี้นี้ครับเป็นแบบ มีกล้องนะครับอยู่ติดกระจก มองหลังด้วย ด้านหลังนะครับนั่งสบายนะครับกว้างนะครับพร้อมที่ชาร์จด้วยนะครับข้างหลัง นะ เบาะหนังสวยงามครับแบบสะท้อนกันความร้อน นี่แม่บอกเลยว่ารถสวยมากๆเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปพาชมด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ สวยงามครับไง
เป็นไงบ้างครับชอบกันไหมครับสำหรับน้อง NissanKicks คันนี้นะครับตอนนี้นะครับน้องไบร์ทมีโปรออกรถนะครับเพียงแค่ 19,999 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับน้อง NissanKicks นะครับของแถมครบจัดเต็มนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อกับน้องไบร์ทได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์ครับทางไลน์นะครับน้องไบร์ทยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้น้องไบร์ทต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ